ฮัลโหลแก คลิปเมาท์มอยซีรีส์ที่ห่างหายไปนาน ก็หลังจากที่ฉันดูทางรักคู่ขนานจบอะฉันไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องอื่นเลย เพอมันไม่อยากดูอะมันหลังจากนั้นมีซีรีส์ on ใหม่หลายเรื่องอยู่แต่ เข้าใจไหมว่าแบบ ไม่อยากดูอะไรเงี้ยก็เลยไม่ดู แต่ตอนนี้ฉันมีซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังติดมาแล้ว ก็คือซีรีส์เรื่องอ่าย้อนรอยคดีลับนำแสดงโดยเฮียจางจางรั่วอวิ๋นกับพศหม่าซือฉุนเนาะ on ทาง วี ที วี คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระเอกที่ชื่อว่าเกาเฟิง คือเกาเฟิงอ่ะเขาพยายามตามหาชาติกำเนิดของตัวเองตามหาพ่อแม่ของตัวเอง มีเขามีพ่อแม่บุญธรรมที่รับเลี้ยงมาที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กแหละแต่เขาก็คืออยากรู้ว่าเออ ภูมิหลังของตัวเองเป็นยังไงซึ่ง ก่อนที่เขาจะแบบได้รู้ความจริงอ่ะพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงเขามาก็ตุย พ่อบุญธรรมตุยจากการขับรถเข้าไปแล้วชนกับเหมือน รูปปั้นกลางจัตุรัสอ่ะเป็นรูปปั้นสิงโตใช่ปะพ่อบุญธรรมอ่ะไปชนแล้วตรงฐานฐานของรูปปั้นนั้นอ่ะ มันก็เหมือนพังแล้วมันก็ทำให้เห็นข้างในว่าข้างในนั้นมีโครงกระดูก ก็เป็นคดงคดีอะไรกันไปใช่ไหมแล้วพระเอกหลังจากพ่อบุญธรรมตุยพระเอกก็กลับมาที่บ้าน แล้วเขาก็สงสัยว่าพ่อบุญธรรมอ่ะคอตตอใช่ไหมที่แรกอ่ะแม่พยายามปิดว่าเออพ่อป่วยตุย แต่พระเอกสงสัยสุดท้ายก็เค้นกันไปเค้นกันมาก็รู้ว่าพ่อตั้งใจคอตตอ แต่แม่ก็โกหกอีกแม่บอกว่าพ่อคอตตอเพราะว่าอาการป่วยคือเหมือนเขาป่วยหนักแล้วพอ ระยะหลังๆคือมันเจ็บปวดมากข่วนผนังจนเป็นรอยอะไรเงี้ยพ่อทนไม่ไหวพ่อก็เลยคอตตอแต่พระเอกไม่เชื่อพระเอกคิดว่าที่พ่อทำอ่ะมันต้องเกี่ยวกับตัวเองเขาก็เลยพยายามที่จะสืบหา ว่าพ่อ คอตตอเพราะอะไรอันนี้แค่ อี พี แรกนะ แค่ อี พี แรกคือปมทิ้งปมใหญ่มาเลยคือพยายามสืบหาโดยที่คนรอบข้างอ่ะเหมือนรู้แต่ว่าปิดบังพระเอกแล้วพระเอกยิ่งสงสัยเพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กอ่ะ ตอนวัยรุ่นสิพระเอกอ่ะอยากสอบเข้าโรงเรียนตำรวจใช่ไหมอยากเป็นตำรวจแต่พ่อไม่ยอมพ่อบอกว่าพระเอกที่จะสอบเข้าอ่ะไม่ได้อยากเป็นตำรวจจริงๆแค่อยากจะใช้ฐานะตำรวจตามหาพ่อแม่ของตัวเองแบบพระเอกพยายามถามตลอดแต่ว่า พ่อไม่เคยบอกพ่อไม่เคยบอกเลยแต่ที่ทำให้พระเอกเชื่อว่าพ่อแม่ตัวเองไม่ได้ทิ้งตัวเองอ่ะคือเขามีความทรงจำวัยเด็ก ไม่ได้กึ่งว่าความทรงจำหรอกคือเหมือนพระเอกอ่ะจะได้ยินเสียงอยู่ในหูเป็น feel แบบเพลงกล่อมเด็กเป็นดนตรีอะไรสักอย่างซึ่งเขามั่นใจว่าน่าเป็นเสียงแม่ของเขา แต่ในขณะเดียวกันพ่อบุญธรรมบอกว่าพ่ออุ้มพระเอกกลับมาตั้งแต่ยังเป็นทารกเพราะว่าพระเอกถูกพ่อแม่ทิ้งซึ่งมันย้อนแย้งไงย้อนแย้งจากการที่พระเอกจำได้เองว่าเออถ้า อุ้มมาตั้งแต่ทารกจริงเขาจะไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับดนตรีนั้นเพราะว่าเด็กอ่ะ มันต้องสามสี่ขวบถึงห้าขวบใช่ไหมมันถึงจะจำได้แต่เนี่ยพ่อบอกว่าอุ้มมาตั้งแต่เป็นทารกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยรู้ว่าเออพ่อแม่งโกหก แล้วตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็หลุดโป๊ะหลายรอบมากว่าเออกว่าแม่จะคลอดพระเอกมาได้แม่แบบลำบากลำบนทรมานอะไรเงี้ยคือหลุดโป๊ะหลายอย่างทำให้พระเอกยิ่งมั่นใจว่า ฉันนี่แหละจะต้องตามหา ให้ได้ว่าแม่ฉันเป็นใครอะไรยังไงแบบครอบครัวมีอะไรปิดบังฉันอะไรอย่างนี้แล้วตอนจบ อี พี หนึ่งคือโคตรจะหลอนคือพระเอกไปตามหา เหมือนคนที่พ่อไปเจอที่สวนสาธารณะใช่ไหมแล้วหาไม่เจอแต่เขาไปเห็นว่าเออมีแท็กซี่คันหนึ่งผู้หญิงที่อยู่ในแท็กซี่คันนั้นน่ะตามดูพระเอกตลอดแล้วตอนจบของ อี พี หนึ่งคือพระเอกก็เจอผู้หญิงคนนั้นในแท็กซี่เว้ยซึ่งแท็กซี่คันนั้นกับผู้หญิงคนนั้นน่ะตั้งใจให้พระเอกเจอแล้วพระเอกก็ตามไปสรุปตามไปผู้หญิงหายไปละแล้วฝากของไว้บอกว่าเออถ้าอยากรู้ความจริงอ่ะของอยู่ในนี้มันเป็นกล่องให้พระเอกไป แล้วตอนนั้นฝนตกพระเอกเปิดกล่องนั้นอยู่ตรงหน้าจัตุรัสใช่ไหมอ่าที่พ่อขับรถชนอ่ะมันเป็นเค้กแล้วมันก็มีแบบเป็นเสียงเพลงที่แบบค่อนข้างหลอน เพลงที่ค่อนข้างหลอนแล้ว ในเค้กก็เขียนว่าอะไร คุณเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยแล้วแบบพระเอกยืนกลางฝนมองจัตุรัสนั้นแล้ว หลอนมากอันนี้คือตัดจบแล้วเรื่องนี้คืออย่างที่บอกแค่ชื่อเฮจางคือการันตีอ่าการแสดงแล้วใช่ไหมแล้วนักแสดงรุ่นใหญ่ในเรื่องนะรับส่งแบบอารมณ์ดีมากอย่างตอนที่พระเอกเหมือน ทะเลาะกันกับแม่ว่าแม่เออแบบถึงขั้นต้องกุเรื่องว่าพ่อมีชู้แล้วเอาเงินไปให้ชู้เลยเหรอพ่อถึงคอตอตอ แล้วแบบเหมือนก็ทะเลาะกันแล้วแม่ก็แบบ ปั๊มเขาให้ฝีมือระดับอาจารย์อะจริงๆเรื่องเนี้ย แล้วพอมันจบมาแบบนี้ฉันก็สงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าโครงกระดูกที่อยู่ในจัตุรัสนั้นแบบเกี่ยวข้องกับแม่พระเอกไหม อันนี้คือเดานะก็ประมาณนี้ต้องไปดูต่อว่าเออ มันจะดำเนินเรื่องไปในทิศทางไหนซึ่งอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มีพศหม่าซือฉุนด้วยใช่ไหมแต่ว่า อี พี แรกอะพศหม่าซือฉุนคือยังไม่ได้ออกก็ยังมีอีกหนึ่งสาวสวยก็คือพศเฉิงเซียวของเรา อ่าในเรื่องอะรับบทเป็นแฟนเก่าของพระเอกก็คือแฟนเก่าของเกาเฟิงนั่นแหละ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำให้ฉันมาดูเรื่องนี้คือฉันถ่ายตอตอไปใช่ไหมแล้วฉันไปเจอคลิปเออว่าเป็นอ้าวมีเฮียจางก็มีพศเฉิงเซียว เขาซีรีส์ที่เขาแสดงด้วยกัน on แล้วหรอคือปีที่แล้วฉันเห็นอยู่ว่าเขาอ่าพศเฉิงเซียวเข้ากองนี้ ก็เลยอ้าว on แล้วหรอพอไปค้นดูอ๋อ on แล้ว on ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวา แต่พี่หานไม่โปรโมทเลยจ้ะ หานไทย วี ที วี ไทยไม่โปรโมทเลยโคตรจะเงียบฉันก็เลยลองไปหาดูคือแบบ แค่ตอนแรกคือชวนติดตามมาก ต้องไปดูคือมันดีจริงฉันก็จะไปดูต่อละไปละบ๊ายบาย